สำบายดี
ใช่ไอ้เทิดบ่อยู่นะ
โอ้แปลงต้อนอยู่จักหน่อยสิไปเบิ่ง
ไอ้เทิดบุกไปแปลงตอนอีกแล้ว
นะ
ภาษาบ้า
เออ
สบายไปเบิ่งไป
ถามเอ้ยใบก่อน
ทำอย่าง
สบายใจแล้วบ่ เราบ่ได้เอาไปขายเราเอาไปว่าเฮือนป้าแต๋วเราย่านคนมาลักบ่มีคนอยู่แล้วเว้านะ ก็ถึกแล้วเด้เนาะ
บ่ได้ถึก
เด้ใจเย็นๆติเจ้าก็ได้ มันสิหาอยู่ฮะ
ไม่ไหวอย่าง
เทื่อถ้าเจ้า
ลิ้นกระทาพระอะไรกันไม่ไหวหัน
ไปหาอยู่หากิน
เบิ่งก่อนสิลงไป ตัดคลิปก่อน
ไอ้เล็กก็อยู่หันแหละ
เดี๋ยวจบคลิปลงสักก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ได้
ลูกตะแต๋ว เมื่อกี้เนาะเขาเป็น คอยผู้บ่าวคอยไล่เล็กนะ
จะเลิกแล้วตัดหญ้านะ
แม่นบ่
บ่ได้เอาไปใส่ถุงห่างต้องแต้ว้
เอ ย
สบายกับข้อยสงสัย
แต่จักเล็กเล็กลูกสะแต๋วหรือว่าเล็ก
ลงคลิปแล้ว
ก็ได้ไปจัก
โอ้ยเอ้ยเจ้ากะ
ไปนะพี่น้อง
อันกินยังน่ะแจ่วบ่ ระวังเจ็บท้องไหน
กินน้ำตกหมู
ใช้ตู้คำไพ่นะ
ไอ้กำไพเราบ่มา
ไม่ใช่พ่อแผดเด้
เราแพ้แล้ว
เราซื้อนมมาให้ก่อนแล้วว่ะ
ไปกู้ข้าว เนาะ
ขอได้เงินนะสิไปซื้อนมเล็กซอยมา
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
กินนี่
บ่แล้วพ่อน้องแพทย์เอาให้วานนี่กันยัง
เอาอยู่ในไม้เถิดผู้พากไว้
ถามว่าเนอะเทิดเดี๋ยวค่อยสิไปถามแล้วดอก ถามมาให้
ทำและไอ้หล่อเป็นคนไปพากไว้ให้
ไปผ่าธนาคารบ่
บอ ยังอยู่ในธงมันนั่นแหละใบ50นะ ค่อยแหลกใบแสน
เสาก็มีแต่ว่ามันบ่
ขอได้เงินนะไอ้บอส ไอ้บอส
เฮ้ย
ขอได้เงินนะสิไปซื้อกินนมนี่
ถ่ายคลิปจบก่อน
บ่ต้องพัง เปิดไปที่หุกันก่อน เปิดให้มันดูดอากาศกันนะมันมาให้มันไหนเถิดนะ ก็ยามอากาศเอ้า เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลยโลดโทรศัพท์ก็ยามอากาศเอ้า
ก็สิเอาวิทยุบ่
จะอยู่ไอ้กี้เฮ้ยอายข่อย
เด้สบายแล้วอาบน้ำอาบในแล้วบัดนี้ หน้าตาเกลี้ยงกว้างแล้ว หน้าตาก็เกลี้ยงกว้างขึ้นละบาดนี้อาบน้ำอาบในแล้ว
ข่อยนั่นอยู่ไสก็มีแต่เขายามแม่นบอกเขาอยู่ดงบ้านดงหมดนั่นทหารออกไปเคลื่อนมือ
มายามเจ้าบ่
เขายามข่อยแล้วเขายัน น่ะค่อยมาน่ะแพทย์เฮ้ยบ่แม่น ไปวะ ไปวะตู้ไพ่วะน่ะ <coughs> ตู้ไพ่ประมาณนะ
แม่ตู้ไพ่
หรือว่าปูไพ่
พ่อเฒ่าก็ได้
ลูกเคย บ่ดอกพ่อเฒ่านะลูกเคยคอย
จะมีลูกบ่จะมา
บักพล บักพลอะไรเป็นลูกเคยคอย ยังบ่เสืออยู่ บักเติดกับแม่นน่ะเป็นลูกเคยคอยคือกัน
เอาเถิดน่ะเป็นผัวเจ้า
บ่เป็นลูกเคยคอย
เอาเถิดน่ะเป็นผัว
บ่ได้เราเป็นลูกเคยคอย เราเป็นลูกเคยพ่อคอย
แม่นแม่นลูกเคยพ่อเจ้า
<laughs>
ไอ้เทิดแล้วเอาไปฝากไว้ไอ้ใบสบายใจโลดเมื่อวานนี่จะว่าเราไปขาย แต่เราไม่ได้เอาไปขายดอก แพงๆเครื่องของ
ไอ้บอสว่าสิเอาเงินให้คอยเป็นแสน
เอาให้อย่างนั้นนะ
คอยสิไปฉีดยาเลย
อย่าคุ้มบ่
บ่เขาไม่ได้ฉีดยาคุมเขาอยากได้ลูก
เบิ่งชมอย่าคือเจ้าท่องนะ
สบายดีตู้
สบายดี
เว้ากันไปซั่ง
เอามายังไงนะขากันยาวๆนะ
เอามาใส่โทรศัพท์
โอ้ยตู้เอ้ย
วันชวน
นี่เราขมวน
กินวิช้างอะนะ
ม่วนหน่อย จากแรกก็ม่วนหน่อยอะ
อาเทิดไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่สบาย
โอ้โหโอ้โห
บ่เห็นเนาะ
แล้วแปลงต้นอีกแล้วว่าเลยนี่ หอดยามแปลงต้นละเด้เนาะ ฝนกำลังสิตก
ตกเลยวานนี่
แซ่บ
มันเช้าหรือบ่
แซ่บอีหลี
เออ จักหน่อยก็มาอีกแล้ว มืดมาแล้วนะ ขวบเก่า ตกหำเข่าเปลือกเปียกอีก
จะนอนนะเมื่อวานนี่ว่าซื้อขนมให้เขากินแน่ ซื้อขนมให้อ้ายกินแน่ กูขี้นี่ให้เขาเอิ้นอ้ายอีกแหละ ใช่ว่าให้เขาเอิ้นป้าออด
แต่มันในเอิ้นอ้ายเนาะ
ให้เอิ้นอ้ายอีกแหละ
ตกลงเจ้าจะให้ข่อยเอิ้นอ้ายบ่ หรือจะให้เอิ้นป้าว่าซี่โลด
ตู้
ยัง
เจ็บหัวไปตั้ง
เจ็บหัวแฮง
โอ้ เพิ่นล็อกรถเพิ่นไว้ได้น่ะ
ตกใส่ได้ไหม
ข้อยสิพาเอามะเขือคืนก่อน มาตำกินก่อน ตำใส่ผักอีตู่แซ่บ ตำใจตับตับอะไร เขือคืน ผัวข้อยอยากกิน
ผัวเจ้าจะกินเขือคืน
เราเคยกินอยู่หน้าโรงเรียน เราย่านเฮ็ดส้มมะเขือคืน เราเห็นแม่ย่าข้อยเสย เคยเป็นยาคูเสย อะไรเธอรับยาน
ส้มมะเขือคืน
เจ้าอยู่ไส เราว่ามี เราสี่ใช่คอยอาหาร อาหารเราว่ามี
มีมะเขือคืนนะ
แม่น เบิ่ง ข้อยสิไปเบิ่งกัน
อยู่ไสน่ะ
วิธีได้ในเฮือนป้าสอนเราว่ามี เลี้ยวเบิ่งด้วยกับไผเห็นบ่
บ่ มีแต่หญ้ามื่น จักได้อยู่สวนทางผู้ บ่มีนะ แถวนี้แถวใกล้นี่บ่เห็น
เฮือนไอ้เรื่องมี เถียงนาไอ้เรื่องมีก็คืน สิเอามาตำกินกับข้าว
มาหุ้งบ่
เขือคืนเหรอ
ไปหาก่อน
บ่เธอแปลงต้อนบ่
เออ บ่มีแนวกินเลย
นี่พี่น้อง อธิบายให้สบายเข้าใจเรียบร้อย ว่า
ว่าจังได
ว่าอันนั่นเด้ อันนั้นไอ้เทิดนั่นเด้ อันนั้นไอ้เทิดนั่นเราเอาไปฝากไว้ เราบ่แม่นสิเอาไปทั่วทีป
เราเอาหยังไปฝากไว้นะ
เครื่องตัดหญ้าเด้
โอ้
สบาย
เราไปเลย เราบ่อยากพายกลับมาเนาะ มัน เพราะว่าเอามากับมื้ออื่นได้พายไปอีก
เข้าใจผิดเด้ สบายเพิ่น
เราว่าอยู่ในเฮือนสแตล
แม่น เราไปฝากไว้ ป้าแตวยืนยันแล้ว
เอาไว้บ้านป้าแตว
พี่น้อง สบายแล้วก็ดูพอเรา ผัก ເອົາເງິນໄປຝາກໄວ້ແລ້ວ ບັດຄິດຮອດພໍ່ແພດແລ້ວບໍ່ດຽວນີ້? ເອົາເງິນໄປຝາກໄວ້ແລ້ວນະ.
ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອົາໄປແຕ່ງຕົ້ນຢູ່ ພີ່ນ້ອງ ປົວໆຢູ່.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປກໍໄດ້ ມີແຕ່ວ່າເຮົາແຈ້ງເພິ່ນແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງວ່າ ທາງດ້ານອ້າຍເທີດລາວບໍ່ໄດ້ເອົາໄປຂາຍ ເອົາໄປຈຳຢ່າງທີ່ສາວໃບຄິດເນາະ ບໍ່ຢາກເຂົ້າໃຈຜິດກັນກໍເລີຍ
ກິນນ້ຳກໍສະກ່ອຍນະ ພວກຕາຍແລ້ວ ພວກຕາຍທໍລະມານໃນຄຸກນະ.
ມາແຈ້ງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອ້າວ ສຳລັບຄລິບນີ້ນະ ບ່າວລີຊິໄດ້ຂໍໂຕກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີເດີ.